สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่อง AirPods 3 กันค่ะ อันนี้ปอยสั่งมาจากร้าน Apple Official ที่ Lazada นะคะ สั่งช่วงโปรกลางเดือนวันที่ สิบห้า ค่ะ ก็เลยได้ส่วนลดเยอะนะคะ ตัวนี้ราคาปกติจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ตอนโปรกลางเดือนเนี่ยลดเหลือ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เก็บโค้ดลดได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเหลือแค่ ห้าพันสามร้อย กว่าบาทนะคะ อันนี้ลดไปเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาแกะกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ AirPods 3 นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมปอยไม่เลือกซื้อเป็น AirPods Pro สอง ที่เพิ่งออกใหม่มานะคะ เหตุผลก็คือปอยไม่ค่อยชอบหูฟังแบบ In-ear ค่ะ ปอยจะชอบใส่เป็นหูฟังแบบ Earbud มากกว่านะคะ ใส่แล้วจะรู้สึกสบายหูกว่าค่ะ ถ้าปอยใส่ In-ear น่ะจะรู้สึกอึดอัดนะคะ ก็เลยเลือกเป็น AirPods 3 ค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับล็อตผลิตนะคะ อันนี้ผลิตวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด ปี สองห้าหกห้า นะคะ ก็เพิ่งผลิตใหม่เลยค่ะ แค่เดือนกว่าๆเองนะคะ เป็นล็อตใหม่เลยค่ะ แล้วก็ที่ด้านหลังนะคะ อันนี้เขียนว่าเป็น AirPods with MagSafe Charging Case นะคะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นแบบชาร์จ Wireless ก็ได้ หรือจะเสียบสาย Lightning ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ จะชาร์จ MagSafe ก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่เปิดมาค่ะ ดึงออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว AirPods ค่ะ รูปทรงน่ารักนะคะ ออกแนวป้อมๆอ้วนๆค่ะ สวยถูกใจมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ของอย่างอื่นด้านในกล่องกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีให้สายชาร์จมาด้วยนะคะ สำหรับสายชาร์จ หัวฝั่งหนึ่งจะเป็นหัว Type C ค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Lightning นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเชื่อมต่อกับ iPhone ของปอยให้ดูค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะคะ แค่เปิดฝา AirPods ขึ้นมาค่ะ ก็จะมี pop-up ขึ้นมาเลยนะคะ กด Connect ค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะทดลองฟังเสียงดูค่ะ จากที่ปอยทดลองฟังเสียงดูในเบื้องต้นนะคะ ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยค่ะ เสียงจะดีกว่า AirPods สอง นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีฟังก์ชัน Spatial ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ลาก Control Center ลงมานะคะ กดที่ตัวหูฟังค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถเลือกให้เสียงอยู่ตำแหน่ง fix ก็ได้ หรือว่าจะให้ track ตามศีรษะของเราก็ได้นะคะ หรือจะเลือกปิดไปก็ได้ค่ะ นอกจากนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ปอยชอบมากๆก็คือ Find My นะคะ ตัวหูฟังอันนี้สามารถส่งเสียงได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เข้าที่แอป Find My นะคะ นี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราหาหูฟังไม่เจอเราสามารถกดให้หูฟังส่งเสียงได้นะคะ กด Play Sound ตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ หูฟังก็จะส่งเสียงขึ้นมานะคะ เหมาะกับคนขี้ลืมมากๆค่ะ เบื้องต้นสำหรับคลิปแกะกล่องก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยวปอยใช้หูฟังไปสักพักหนึ่งแล้วปอยจะมารีวิวอย่างละเอียดอีกทีนึงค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ